สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับ channel ของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวสตีเว่น เจอราร์ดผู้ปลุก Rangers ให้กลับมาเป็นยอดทีม จากผลงานของสตีวีจีนะครับในฤดูกาลนี้ในการนำทัพ Rangers ทีมยักษ์ใหญ่แห่งสกอตติชพรีเมียร์ลีกต้องบอกว่าเฮียเจิดคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับตอนนี้เนี่ยพา Rangers เป็นจ่าฝูงในสกอตติชพรีเมียร์ลีกด้วยการทิ้งห่างเซลติกถึง 9 แต้มด้วยกัน และก็รวมไปถึงเป็นจ่าฝูงในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่ายูโรปาลีกร่วมกับเบนฟิก้าทีมยักษ์ใหญ่แห่งโปรตุเกสอีกด้วยแถมลูกทีมของพวกเขาครับยังไม่เคยแพ้ใครในทุกรายการมาถึง 20 เกมแล้วชนะ 17 และก็เสมอไป 3 เกมเท่านั้นยิงไปแล้วถึง 54 ประตูทำคลีนชีทไปทั้งหมด 16 ครั้งจาก 20 เกม เกมล่าสุดครับในเกมลีกเนี่ยเจอราร์ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ลูกทีมของเขานั้นยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำอย่างมากครับในเกมลีกเนี่ยเอาชนะฮามิลตันไปได้ 8-0 14 เกมตอนนี้ยิง 37 เสีย 3 ชนะ 12 เสมอ 2 เก็บไปแล้ว 38 แต้มนะครับอย่างที่บอกไปว่าทิ้งเซลติกไปแล้ว 9 แต้มทิ้งทีมของนิวเลนนอนกุนซือคนเก่งของเซลติกไปถือว่าค่อนข้างขาดลอยพอสมควรครับโดยเกมที่พวกเขาเนี่ยเสมอ 2 เกมครับคือเกมที่บุกไปเสมอกับลิวิงตัน 0-0 ที่โทนี่แมคคาโรนีอารีนาและอีกหนึ่งเกมเนี่ยคือบุกไปเสมอฮิเบอร์เนียนที่อีสเตอร์โรด 2-2 โดยการเสีย 3 ประตูครับคือการเสียให้กับฮิเบอร์เนียนและก็มาเทเวลเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่สุดจัดประหลัดบอกอย่างมากของเฮียเจอราร์ดคนนี้รวมไปถึงเกมสำคัญนะครับเมื่อเกมนัดที่ 11 ของฤดูกาลที่พวกเขาเนี่ยบุกไปเอาชนะเซลติกได้ถึงถิ่นเซลติกพาร์คได้ 2-0 จากคอนเนอร์โกลสันเซนเตอร์ฮาฟร่างยักษ์ทั้ง 2 ประตูซึ่งจากผลงาน 14 เกมแบบนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆตอนนี้ลูกทีมของสตีเฟนเจอราร์ดนักเตะของ Rangers กำลังฮึกเหิมและก็รู้สึกว่าพวกเขานั้นพร้อมชนกับทีมไหนก็ได้ลูกทีมของเจอราร์ดนั้นเล่นด้วยความฮึกเหิมและมั่นใจซึ่งไม่ใช่ว่าพวกเขาจะฟอร์มดีแค่ในลีกเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกไปครับในบอลถ้วยอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกพวกเขาก็เป็นจ่าฝูงเช่นเดียวกันมี 7 แต้มจากการลงเตะมาแล้ว 3 เกมซึ่งขณะผลงานในทุกรายการนะครับอย่างที่บอกไปเลยครับว่าสุดยอดมากๆไม่มีใครคาดคิดว่าเฮียเจิดจะทำ Rangers ได้โหดจัดขนาดนี้ แต่ว่าก็ต้องชมการวางแท็กติกแล้วก็การจัดตัวของเขาด้วยเช่นกันนะครับเริ่มตั้งแต่ใช้งานผู้รักษาประตูครับซึ่ง Rangers เนี่ยมีผู้รักษาประตูมือดีถึง 2 คนนะครับสลับกันลงในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นอลันแม็กเกรเกอร์ผู้รักษาประตูจอมเก่าวัย 38 ปี แล้วก็มีนั่นของจอห์นแม็กเวรินที่สลับกันลงรวมไปถึงมีแนวรับที่เหนียวแน่นครับซึ่งเป็นกัปตันทีมอย่างเจมส์ทาเวเนียวัย 29 ปีคนนี้แล้วก็ยังมีพวกฟิลิปเฮรันเดอร์นะครับแนวรับชาวสวีเดนหรือว่าจะเป็นคอนเนอร์โกลสันที่ลงเป็นตัวหลักของทีมอยู่ตลอดนะครับลีออนบาโรกันบอนนาบาลิซิชนี่คือแผงแนวรับที่แข็งแกร่งมากๆที่เสียไปเพียงแค่ 3 ประตูในเกมลีกเท่านั้นของ Rangers รวมไปถึงแดนกลางครับเอียนิสฮาจีนี่คือลูกชายของจอร์จี้ฮาจีนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมไรอันแจ็คสตีเฟนเดวิสไรอันเคนเด็กเก่าของ Liverpool โจอาริโบเกรนกามาล่าแบรนดอนบาร์เกอร์สกอตอาร์ฟิลนี่คือเหล่านักเตะตัวหลักในแผงกลางของ Rangers รวมไปถึงแนวรุกนะครับที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยคืออัลเฟโดโมเรยอสแนวรุกชาวโคลัมเบียแล้วก็เซดิกอิเทนที่ลงไปถึง 13 เกมในฤดูกาลนี้แล้วก็ยังมีเคมารูฟี่และอีกหนึ่งจอมเก่านะครับนั่นคือเจอร์เมนเดโฟนั่นเองเรียกว่าแนวรุกพร้อมจบพร้อมยิงประตูอย่างแท้จริงครับโดยนี่ถือว่าเป็นการยกระดับและก็พัฒนาการคุมทีมของเจอราร์ดอย่างมากในวัยเพียงแค่ 40 ปีเท่านั้นเพราะเขานะครับเพิ่งจะเข้ามาจับงานคุมทีมเนี่ยก็เมื่อ 1 มิถุนายนในปี 2018 เท่านั้นเองโดยเขาคนนี้ครับเซ็นสัญญา 4 ปีเข้ามารับงานต่อจากแกรมเมอร์ตี้เมื่อซัมเมอร์ในปี 2018 แล้วก็เริ่มต้นฤดูกาลแรกโดยการคุมทีมไร้พ่าย 12 เกมติดก่อนที่จะพาทีมเนี่ยจบด้วยการเป็นรองแชมป์ต่อจากเซลติกโดยพวกเขาเนี่ยในปีแรกผลงานก็ดีครับเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกสกอตติชคัพและก็รอบรองในศึกลีกคัพของประเทศอีกด้วยส่วนบอลยุโรปอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยก็เข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายก่อนที่จะแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปอย่างน่าเสียดายครับ โดยสถิติการคุมทัพของเจอราร์ดนะครับณตอนนี้ครับตั้งแต่ที่เริ่มคุมเนี่ย1มิถุนายนในปี 2018 เขาคุมไปแล้วครับตอนนี้135 เกมชนะไป86 เกมเสมอ 30 และก็แพ้ไป 19 เกมนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีและก็ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับสตีเฟนเจอราร์ดคนนี้และจากผลงานแบบนี้ครับทำให้ทาง Rangers เนี่ยได้ขยายสัญญากับอดีตกัปตันทีม Liverpool อย่างเจอราร์ดคนนี้ออกไปอีก 4 ปีครึ่งจนถึงปี 2024 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยหลังจากการต่อสัญญาเนี่ยเจอราร์ดก็ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกนะครับว่าเมื่อประธานสโมสรสอบถามผมถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการต่อสัญญาออกไปตัวเขาเนี่ยก็ตัดสินใจอย่างง่ายมากที่จะตอบตกลงในการคุมทัพ Rangers แบบนี้ต่อไปเพราะเขามีความสุขและก็เหมือนกับว่ากำลังสร้างสิ่งที่พิเศษให้กับสโมสรและเขาก็รักสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมากครับซึ่งจากนี้ครับก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะพา Rangers ทีมนี้กลับมายิ่งใหญ่และคว้าแชมป์สมัยที่ 54 ได้หรือเปล่าเพราะว่าแชมป์ลีกปีล่าสุดของ Rangers เนี่ยต้องย้อนกลับไป 10 ปีที่แล้วครับเมื่อปี 2010 ถึง 2011 นู่นเลยทีเดียว รวมไปถึงในบอลยุโรปอย่างยูฟ่าครับนะครับหรือว่ายูฟ่ายูโรปาลีกในปัจจุบันเนี่ย Rangers ทีมนี้เคยยิ่งใหญ่นะครับในปี 2007 ถึง 2008 เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแต่ว่าก็แพ้ต่อเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กจากรัสเซียไป 2-0 ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของ Rangers พอสมควรแต่น่าเสียดายที่ไม่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนั้นนะครับแต่ที่สำคัญนะครับผมว่าเหล่าของแฟนหงแดง Liverpool เนี่ยก็ต่างคาดหวังเลยครับว่าถ้าเจอราร์ดทำผลงานแบบนี้แฟน Liverpool ก็แอบยิ้มแก้มปริเพราะหลายๆคนก็คาดนะครับและก็หมายมั่นปั้นมือว่าถ้าเยอร์เกนคล็อปนะครับกุนซือชาวเยอรมันของทีมเนี่ยวางมือหรือว่าตัดสินใจไปคุมทีมอื่นคนต่อไปที่อยากจะเห็นคุมทีมมากที่สุดสำหรับแฟน Liverpool ก็คงจะหนีไม่พ้นสตีเฟนเจอราร์ดคนนี้อย่างแน่นอนยิ่งทำผลงานดีแบบนี้แฟน Liverpool ยิ่งรู้สึกว่าโอ้เจอราร์ดเก็บเลเวลขึ้นมาเยอะๆถ้าจะให้ดีทำทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะได้เก็บสะสมประสบการณ์เก็บเลเวลเพื่อที่จะมารับงานต่อจากเจอร์เกนคล็อปก็คงจะดีไม่น้อยนะครับแฟน Liverpool คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับว่าถ้าเยอร์เกนคล็อปวางมือ ไปคุมทีมอื่นหรือว่าเลิกคุมทีมคุณอยากให้ใครมารับงานต่อจากเจอร์เกนคล็อป สำหรับผมว่าสตีเฟนเจอราร์ดตอนนี้วัยวุฒิเนี่ยอาจจะยังไม่พอเพราะว่าเวลายังคุมทีมได้น้อยมากแต่คุณวุฒิตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มทำได้ดีขึ้นมาแล้วเรื่องของฝีมือพัฒนาไปได้แท็กติกประสบการณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้กับเจอราร์ดนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์และกลายเป็นยอดกุนซือได้อนาคตอย่างแน่นอนครับ และนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของสตีเฟนเจอราร์ดผู้ปลุก Rangers ให้กลับมาเป็นยอดทีมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้คุณชอบการทำทีมของเจอราร์ดหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันมาได้เช่นกันนะครับผมเรื่องเด็ด 7 ยับวันนี้ลาไปก่อน Hattrick Hero สวัสดีครับ